ดีครับทุกคนวันนี้นะครับเจมก็มาอยู่ที่บัสบาร์นะครับอยู่ข้างบึงสีไฟของเราเนี่ยนะครับต้องบอกว่าร้านนี้นะครับเป็นร้านนั่งชิลที่เพิ่งเปิดนะครับผมข้างๆบึงสีไฟของเราเลยนะครับผมติดถนนแบบนี้เลยเชื่อว่าหลายๆคนต้องรู้จักนะครับอันนี้คือร้านบัสบาร์นะครับเป็นร้านของเพื่อนเจมเองนะครับเพื่อนดีมนะครับผมวันนี้ก็มาอุดหนุนเพื่อนแล้วก็วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูด้วยนะครับว่าที่นี่มีร้านอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับเจมจะบุกร้าน FC ตัวเองนะครับเพราะว่าเขาติดตามเรานะครับเราก็จะมาอุดหนุนเขาไปดูนะครับว่าจะเป็นร้านอะไรนะครับสวัสดีครับมาแล้วมาแล้ววันนี้เรามาทำคลิปตามสัญญาสัญใจกันนะครับนี่บัตบาร์นะครับผมยำส้มตำนะครับเขาก็จะมี ตามนี้เลยเนาะเมนูตามนี้เลยนะครับอ่ะเมนูก็จะมียำขนมจีนยำรวมนะฮะตามนี้เลยนะครับตามป้ายที่เห็นเลยนะอันนี้จะเป็นแบบว่า เป็นเมนูนะครับในแต่ละจุดนะครับที่เขามีเนาะอันนี้คือร้านของพี่เขาจะเป็นบินนี้ ใช่ไหมครับนี่พี่ชื่ออะไรนะครับ พี่ปออ่ะใครใครที่มาเที่ยวบัตบาร์นะครับก็มาหาพี่ปอได้นะครับผมรับรองว่าได้เยอะมากๆแน่นอนนะครับ วันนี้ขอเป็นยำรวม นะครับโอเคแต่วันนั้นที่เจมส์ชิมอร่อยมากเลยนะทุกคน พี่ปอเปิดแต่กี่โมงนะครับ เปิดตั้งแต่หกโมงถึง เที่ยงคืนพี่ปอก็จะอยู่ถึงเที่ยงคืนเลยตั้งแต่หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับโอเค มาหาพี่ปอกันได้ที่บัตบานะครับ วันนี้นะครับเราก็มากับพี่สาวพี่สาวของเราพี่อุนะครับเจอุไก่สดนะครับอ่าแล้วก็อันนี้เหมือนเดิมครับพี่แบงค์แล้วก็เบนซ์นะครับผมวันนี้เราจะสั่งเป็นยำรวมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงพี่ปอขายทุกวันนะ ขายทุกวันถ้าไม่ขายก็คือวันนั้นหยุดนะครับ <laughs> นี่นะครับก็จะมีแซลมอนนะครับแบบนี้เลยทุกคนแล้วก็แบบว่าจะอยู่ในตู้แบบนี้เลยนะครับสะอาดครับทุกคนไม่ต้องห่วง ร้านบัตบาร์นะครับผมเปิดทุกวันนะครับ พี่ปอบอกว่าเปิด หกโมงเย็นนะครับถึงเที่ยงคืนเขาก็จะมีโซนดนตรีสดด้วยนะครับและด้านนี้ก็จะเป็นอาหารนะครับร้านต่างๆนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะแวะร้าน FC ของเรานะครับร้านของพี่ปอนะครับผมนี่มาแล้วครับอุ้ยพนักงานเสิร์ฟของเราน่ารักมาก นี่ครับอันนี้เป็น ยำรวมนะครับที่เจมส์สั่งมานะครับเราไปลองชิมกันเรามาลองชิมกันนะครับอันนี้คือยำรวมจากร้านพี่ปอนะครับผมบัตบาร์มาลองชิมกัน อืม อร่อยครับทุกคนแต่เจมแพ้กุ้งนะเจมจะไม่กินกุ้ง ที่เลือกมาก็คือเอาทุกอย่างในร้านแต่ว่ายกเว้นกุ้งอย่างเดียว ที่ไม่ได้กินนะครับอันนี้ฮอทดอกครับ ต่อไปหอยครับ อืมหมูยอครับ อืม ปลาหมึกเลิศมาก อืมอันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่สั่งมานะครับก็จะเป็นยำแหนมนะครับน่าจะเป็นแหนมแท่งแหละทุกคนแต่ว่าเขาเอามายำแบบใส่เครื่องใส่อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็น่ากินนะ เดี๋ยวมาลองดูผม อืม ทุกอย่างเขาก็จะทำให้มันแบบ เหมือนความเปรี้ยวอะเบาเปรี้ยวลง น้ำยำอะครับ แล้วเขาก็จะใช้เป็นความหวานแทนเข้ามาเพราะว่าแหนมมันต้องเปรี้ยวอยู่แล้วถูกปะ มันเลยลงตัว โรยกับถั่วคั่ว เลิศร้านพี่ปอ ที่บัตบาร์ มาลองกันได้เปิดแต่หกโมง ถึงเที่ยงคืน เขาเปิดทุกวันทุกคนมาได้ อืม อร่อย มาลองเด้อ